มาอัปเดตเรื่องสงครามกันนิดนึงจนถึงนาทีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าบุกเข้าไปเรียบร้อยแล้วใน Gaza City นะบุกเข้าไปแล้วใน Gaza City กาซาทางเหนือเนี่ยคือกาซามันประกอบไปด้วยห้าโซนนะฮะไม่รู้นึกภาพทันหรือเปล่านะจากเหนือจรดใต้เนี่ยประกอบห้าโซนโซนที่ทางอิสราเอลปิดล้อมอยู่เนี่ยคือโซนหนึ่งกับโซนสอง โซนหนึ่งเอ่อประกาศเคลียร์แล้วนะฮะประกาศเคลียร์แล้วว่าตอนนี้ยึดได้เต็มยึดได้หมดแล้วนะไออุโมงค์ร้อยกว่าแห่งเนี่ยก็คือยึดหมดแล้วนะครับ ทันทีที่ทางอิสราเอลผมพยายามเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไล่ไปเดี๋ยวประเด็นจะช้านะครับทันทีที่อิสราเอลมีการประกาศนะว่าทันทีที่อิสราเอลมีการประกาศบอกว่าเคลียร์โซนหนึ่งได้แล้วพูดง่ายๆเหอะนะโซนสองนี่คือไอตัวไข่แดงนะไอ Gaza City เนี่ยนะฮะก็ ยังยังไม่ได้เคลียร์นะครับแต่แต่เข้าไปแล้วบุกเข้าไปแล้วนะครับ Gaza City เนี่ย รีบไว้ก่อนแต่โซนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้วนะครับทันทีที่มีการประกาศบอกว่าเคลียร์แล้วเนี่ย ก็ได้รับคลิปวิดีโอจากฮามาสทันทีนะครับฮามาสก็มีการ แชร์คลิปวิดีโอออกมาส่งออกมานะแล้วก็ ปิวกันให้ว่อนใน Twitter นะครับผมก็ไปตามมาหลายส่วนนะฮะ ก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่นะไม่กล้าเอามาให้ดูนะฮะก็เป็นภาพ โอ้โหยิงกันจริงอ่ะมันไม่ใช่ในหนังอ่ะมัน มันตุ้มมันตายนะฮะมันมันมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะก็ยิงไอ้ rocket launcher นะฮะ ใส่รถถังจริงๆนะฮะรถถังในเท่าที่ดูในคลิปเนี่ยก็หลายหลายต่อหลายคันนะที่โดนทำลายล้างไปจากกลุ่มฮามาสนะขึ้นมาจากอุโมงค์เอา rocket launcher ยิงตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะแล้วก็ระเบิดไปหลายคันเหมือนกันนะสำหรับรถถังแล้วก็หลายๆ supply แน่นอนแหละนะก็พยายามจะ ส่งสัญญาณว่าไม่จริงนะไม่จริงว่ายังสู้รบกันอยู่เลยนะฮะไม่ใช่ว่ายึดพื้นที่ได้ทั้งหมดนะฮามาสก็ยังสู้ได้อยู่ซึ่งก็เราต้องฟังหูไว้หูนะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะการที่อิสราเอลนะอนุญาตให้นักข่าวเนี่ยอย่างน้อย สี่ห้า คนเนี่ย เข้าไป embedded ในสนามได้ นะเข้าไป embedded คือเข้าไปทำข่าวได้ถึงแม้จะเป็นเวลาไม่นานนะฮะ ไม่กี่ชั่วโมงมั้งเข้าไปแต่ผมเข้าใจเข้าไปถ่าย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 แล้วก็ออกมานะครับสัญญาณที่บอกว่าอิสราเอลเริ่มคุมสถานการณ์ได้แล้วเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่อิสราเอลเคลมไว้แต่ว่าก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งอะว่าเออเอานักข่าวเข้าไปได้นะครับเหตุผลที่อิสราเอลเอานักข่าวเข้าไปไม่ได้เนี่ยตั้งแต่ day one เนี่ยเอ่อเดาเองนะ จริงๆเหตุผลมันก็เดาไม่ยากหรอกนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือ การที่นักข่าวพื้นที่มันเล็กพื้นที่มันเล็กเนี่ยเวลาคุณไปทำข่าวถ่ายนู่นถ่ายนี่เอ่อ Google Map นะ drop location รู้หมดนะว่าใครอยู่ตรงไหนอย่างไรนะพื้นที่มันเล็กนิดเดียวเองกาซามันไม่ได้ใหญ่นะฮะพอถ้าไป drop map แบบนั้นเนี่ยมันแล้วไปนำเสนอข่าวด้วยนะ มันจะมีผลกับยุทธศาสตร์ทางทหารทันทีตั้งทัพหันหน้าแบบนี้เหรออะไรอ๋ออยู่ตรงนี้กันเยอะใช่ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเป้าโจมตีให้ฮามาสเนี่ยมุดดินมาจัดการได้อะไรแบบเนี้ยนะครับเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญที่อาจจะต้องจับตามองหน่อยก็คือความรุนแรงที่เกิดจากฝั่งอิรักใช่ไหมการไปโจมตีโดรนของสหรัฐเนี่ย ยู เอส Troop เนี่ยแถวซีเรียเนี่ยมันเริ่มเกิดความคุกรุ่นอยู่แถวนั้นนะฮะก็ ตอนนี้ก็กองทัพสหรัฐเองก็ต้องไปสู้รบอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วก็อิสราเอลเนี่ยเหมือนจะจะจบให้ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้หรือเปล่า เมื่อคืนผมฟังท่านทูตนะฮะอิสราเอลประจำอังกฤษนะให้สัมภาษณ์เข้าไปฟังท่านทูตพูดนะก็ค่อนข้างจะ aggressive นะฮะก็ค่อนข้างประมาณว่าแกบอกว่าขออีกสัก few weeks few weeks นะฮะอีกประมาณถ้า few weeks เนี่ยตีความได้คือ สองถึงสาม สัปดาห์นะนักข่าวถามว่า weeks ใช่ไหมไม่ใช่ month นะฮะแล้วท่านทูตก็บอกว่าไม่รู้นะแต่ว่า few weeks นะฮะก็แสดงว่าเป้าหมายเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเคลียร์ภายในภายในนั้นแหละนะ few weeks นั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยต้องจับตาสิ่งนึงอีกอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาตอนนี้ก็คือท่าทีของสหรัฐครับไบเดนฮะที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่ประกาศสนับสนุนอิสราเอลมาสักพักนะครับตอนนี้ไบเดนโดนเละเทะนะฮะโดนเละเทะล่าสุดเนี่ย half of Democrat นะครับครึ่งหนึ่งของ Democrat นะฮะเริ่มไม่เห็นด้วยแล้วนะพรรคตัวเองเนี่ยเริ่มไม่เห็นด้วยกับไอ้ท่าทีของคุณไบเดนที่ไปอะไรเนี่ยนะฮะไปสนับสนุนอิสราเอลแล้วล่าสุดนี้ไม่ค่อย work ละนะทุกคนไม่โอเคกับท่าทีไบเดนมากๆนะขอบคุณคุณสรวิทย์นะครับสำหรับ Super Chat ประมาณว่าอะไรไหมประมาณว่าเสียงแตกแล้วข้างในข้างในสหรัฐอเมริกา โดยถ้าเราดูจากคุณฮิลลารีคลินตันนะคุณบารักโอบามาไอ้สองคนนี้เขาแก๊งเดียวกันอยู่แล้วสมัยเขาเนี่ยก็โอบามาเป็นประธานาธิบดีคลินตันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะตอนนั้นกำลังแหมเป็นคู่หูสุดฮิตนะฮะเอ่อคลินตันเนี่ยนะฮิลลารีคลินตันเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะเมื่อวานนะเอ่อหลายเรื่องหลายต่อหลายเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของจีน แล้วก็พาดพิงไปถึงเรื่องของอิสราเอลเนี่ยเป็นหลักนะครับบอกเลยนะประโยคเด็ดทีนึงเลยก็คือว่าถ้าจะทำให้สงครามเนี่ยสงบได้หรือ peace เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะดิฉันว่าต้องเปลี่ยนผู้นำทั้งคู่ในที่นี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนผู้นำฝั่งอิสราเอลก็คือคุณเบนจามินเนทันยาฮูต้องออกนะฮะอย่างที่สองเนี่ยคุณมามุดอับบาสนะฮะของปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์เนี่ยก็ต้องออกนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าข้อเรียกร้องของสองฝ่ายเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ extreme นะสุดโต่งที่มันไม่มีวันมาบรรจบกันเลยนะฮะงั้นการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะอิสราเอลเรียกร้องบอกว่าจะให้หยุดยิงเหรอหยุดยิงชั่วคราวใช่ไหมคุณต้องปล่อยตัวประกันหมดเลยนะไอ้สองร้อยกว่าคนอ่าฝั่งฮามาสบอกว่าจะให้ปล่อยตัวประกันสองร้อยกว่าคนเหรองั้นคุณต้องปล่อยตัวประกันที่คุณเคยจับไปทั้งหมดอ่ะหลายพันคนนี่หลายพันคนชาวปาเลสไตน์หลายพันคนที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยที่จับไปเนี่ยต้องปล่อยให้หมดเช่นเดียวกันโอ้โหไอ้แบบเนี้ย อิสราเอลยังไงก็ไม่ยอมนะมันเหมือนมันมันมันอะไรเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะกับคำเรียกร้องเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่เคยเกิดการเจรจากันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าสายเหยี่ยวอย่างเนทันยาฮูเนี่ยไม่รอช้านะครับเน้นลุกคืบลุกคืบแล้วก็เคลียร์พื้นที่หมดผมเอาหลายๆข่าวที่อ่านมาสรุปให้ฟังเลยนะสิ่งที่ตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยเริ่มมองข้ามช็อตละก็ในเมื่อหนึ่งคือเข้า Gaza City ได้สองเริ่มมีพื้นที่บางส่วนที่อิสราเอลยึดได้จริงๆบ้างแล้วนะฮะถึงแม้ฮามาสจะบอกว่ายังไม่ได้หรอกยังยังสู้กันอยู่แต่ว่ามันเริ่มมีประจักษ์พยานแล้วก็หลักฐานนะครับด้วยการให้นักข่าวเข้าไปพอให้นักข่าวเข้าไปเนี่ยมันเริ่มมีความน่าเชื่อถือแล้วว่าเอ้ย มันยึดได้จริงมันได้ได้พอสมควรแล้วนะมีการคุ้มครองนักข่าวได้เนี่ยซึ่งพอมันเป็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยคนก็มองข้ามช็อตละเพราะว่าใครๆก็รู้นะแสงยานุภาพเรื่องอาวุธเรื่องของกำลังทหารฮามาสหรือจะสู้ อิสราเอลอิสราเอลยังไงก็ได้เปรียบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าก็ไม่น่ารอดนะฮะถ้ายังเป็นโมเมนตัมแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่น่ารอดและฮามาสอาจจะต้องโดนเคลียร์หรือเปล่าแต่ระหว่างนี้จะหนึ่งจะมีผู้เล่นเข้ามาเยอะไหมนะครับความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่คำถามต่อมานะครับหลายคนที่มองข้ามช็อตไปโอเคอิสราเอลชนะอิสราเอลเคลียร์ฮามาสได้สิ่งที่อิสราเอลจะทำก็คืออะไรรู้ไหมฮะเคลียร์พื้นที่ออกครับไม่มีฮามาสปกครองพื้นที่นี้อีกและอิสราเอลจะเข้าไป ดูแลพื้นที่ตรงนี้เองแทนนะครับโอ้โหพอฟังคำนี้นะฮะคุณไบเดนก็เต้นละเริ่มเต้นละนะฮะบอกว่าเอ้ย เราเราตกลงกันว่าเราสนับสนุนคุณให้คุณไปปกป้องตัวเองนะ self defense แต่ แต่ไม่เห็นด้วยนะเรื่องของอะไรแบบนี้นะเพราะเราเห็นสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณ โจไบเดนเนี่ยเริ่มใช้คำว่า two state solution ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเริ่มมีคำว่า two state solution คือเอ่อไม่สนับสนุนเรื่องของคุณไปเคลียร์พื้นที่แล้วคุณยึดยึดแผ่นดินตรงนั้นไว้เองนะไม่ไม่สนับสนุนแบบนี้นะฮะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าทางเอ่อ ทางไบเดนเนี่ยก็ตกใจกับเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสองเรื่องนะขอให้ pause fire เนทันยาฮูบอกไม่ อย่างที่สองพอเอ่อบุกเข้าไปเนี่ยเนทันยาฮูมีการ พูดนะไกลๆประมาณว่าก็ถ้าเคลียร์พื้นที่ได้แล้วอิสราเอลก็จะไปดูแลพื้นที่ตรงนั้นเอง พอมันเป็นสภาพแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะต้องเจรจาสันติภาพเป็น two state solution เนี่ยมันก็ดูไกลออกไปอีกนะฮะแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่านี่แหละเป็นความกังวล อ่ะสงครามพออัพประมาณนี้นะครับ North Korea นะครับบอกว่าเฮ้ย ไม่การันตีนะว่าจะไม่มีสงครามนะฮะอ่ะประมาณว่าอาจจะเข้าร่วมสงครามในเร็วๆนี้หรือเปล่าก็ออกมาขู่โลกอะไรเงี้ยนะฮะคุณ คิมจองอึนนะฮะ